พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ต้องเข้าในด้านรูปธรรมก่อน เห็นรูปสวยงามก็น่าไหว้น่ากราบน่าทัศนาชม และจิตใจก็น้อมเข้าไปหาคุณพระรัตนตรัยตั้งนะโมสามจบนี่เริ่มต้นนะแล้วก็ขอฝากท่านไปแนะแนวเด็กว่านะโมทุนร่วมนะโมทุนหลักนะโมทุนอุปถัมภ์ สามอย่างนี้เด็กจะเข้าใจ
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง